สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุงนะคะ วันนี้สาวแซ่บกับอบลุงจะพาเพื่อนๆมาชิมราเมนนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าฮิบิกิค่ะ ตั้งอยู่ที่เมือง Nagoya จังหวัดไอจินะ แล้วก็สถานที่เนี่ยไม่ไกลจากทีวีทาวเวอร์เลยนะคะ เผื่อว่าถ้าใครผ่านมาแถวนี้แล้วอยากจะมาลองชิมราเมนนะคะ ก็ตามพวกเราไปชิมกันในร้านได้เลยค่ะ
หันมาเจอสาวแซ่บกำลังทำงานอยู่นะครับ ถ่ายรูปให้เพื่อนๆดู
ใช่แล้วค่ะ
ก็วันนี้เรามานั่งที่ร้าน
ฮิบิกินะคะ เป็นร้านราเมงกึ่งกึ่งอิซากายะนิดๆนะคะ อยู่ที่ Nagoya นะ ไม่ไกลจาก Nagoya TV Tower ค่ะ
เดี๋ยวจะมาลองพร้อมๆกับเพื่อนๆเลย เพราะเราก็ไม่เคยมานะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครั้งแรกเลย ก็ถ้าดีเดี๋ยวจะแนะนำ ถ้าไม่ดีก็จะบอกให้รู้
ก็จะบอกให้รู้
ที่นี่เขามี คารามิโซะ
ก็คือเป็นความเผ็ดของมิโซะ
ให้เลือกได้นะว่ามีตั้งแต่ระดับ1ระดับ2ถึงระดับ5นะ ก็เมื่อกี้อบลุงเรื่องระดับ4ไป
ใช่ แต่ระดับที่ได้รับความนิยมก็คือ2กับ3
2กับ3ฮิตนะครับ แล้วก็ดูเมนูมีอะไรบ้างไหน
เมนูของที่ร้านเขานะคะ นี่ เมนูของที่ร้านเขานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมิโซะราเมนเนาะแล้วก็จะมีแบบมิโซะราเมนที่ใส่ทั้งข้าวโพดแล้วก็เนยนะ อันนี้เป็นสไตล์ไต้หวันนะคะ แล้วก็เป็นแบบเผ็ดนะคะ มิโซะราเมนแบบเผ็ด แล้วก็เป็นชูกะโซบะนะคะ ไต้หวันราเมน แล้วก็มีราเมนซุปเกลือนะคะ ราเมนแบบแห้งก็มีนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงสาวแซ่บก็สั่ง คาไรมิโซะอาบุระทันตันเมนนะคะ
พันเมนเฉยๆ
เออทันเมนโทษทีค่ะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นแบบพวกท็อปปิ้งต่างๆนะคะ
ปิ้ง
อย่างเช่นชาชูเอยข้าวโพดนะคะ
มาต้า
หรือ เนยนะคะหน่อไม้ต้นหอมนะคะ แม้กระทั่งไข่ก็สั่งได้ ส่วนด้านหลังเนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบอาหารชุดเทโชกุนะคะ ก็จะเป็นแบบเซตเกี๊ยวซ่านะคะ นี่อย่างอันนี้นะคะอ้าวเกี๊ยวซ่าเซตโตะมาพร้อมข้าว พออบลุงสั่งเกี๊ยวซ่าเซตโตะเขาก็ให้ข้าวมาด้วยนะคะ อันนี้260เยนนะ เป็นเกี๊ยวซ่า4ชิ้นเนาะ
ได้
เขาก็จะมีแบบเป็นพวกไก่ก็มีนะ ไก่ทอด อันนี้กลับมาที่เมนูนะ มีไก่ทอด มีนัตสึก็คือมะเขือม่วงผัดสไตล์จีนนะ มาโบโทฟูอะไรแบบนี้นะคะ นี่มาแล้วของอบลุง
โอ้ระดับ 4นะเผ็ดมาก
ระดับ4นะคะ
ได้
อ๋อ ของสาวแซ่บก็มาแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้คลุกก่อนนะคะ มาแล้วนะคะราเมนสุดเผ็ดของอบลุง
นี่คือมิโซะนะ
ใช่เค็ม
แล้วก็นี่คือพริกระดับ4
ใช่
อันนี้ผมลุงสั่งท็อปปิ้งเพิ่ม1ชิ้น
ก็คือชาชู
190 เยน
อืม
ก็คือรวมไปแล้วเป็น2ชิ้นนะ
เขาบอกต้องคนก่อนเนาะ
อืม เพราะว่ามิโซะอยู่ข้างบนนะ
ใช่ ไม่แนะนำให้ใส่เสื้อสีขาวมากินนะ
จริงวันนี้อบลุงก็เลย prepare มาเลย
<laughs> พี่แพมมาเพื่อนหนี
เพื่อเพื่อนๆโดยเฉพาะไข่ก็ใส่ไปเลยนะ
ใช่
จะได้
ไข่อันนี้ก็คือเป็นไข่อะไร ไข่ต้มปรุงรส
เขาบอกว่าเป็นออนเซ็นทามาโกะแต่ว่าจริงมันไม่ใช่ออนเซ็นนะแต่มันเป็น
ไข่ปรุงรส
ทางบุงทาง
อืม ทำบุอาจิสึเกะ
เป็น
ก็คือต้มแค่ครึ่งเดียวให้มันเยิ้มๆนั่นเองนะคะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวชิมให้ดูก่อน
อ่า
เส้นก่อนนะ เส้นอร่อยอ่ะมันแข็งๆนิดๆแต่ว่าจริงๆชอบนุ่มนะแต่ก็แข็งก็กินได้น้ำซุปนะ
อืม เผ็ดไหมอมลุง
ใช้ได้อยู่อร่อยเผ็ด เผ็ดใช้ได้เลย คิดว่าน่าจะอร่อยนะ
อืม
ชาชูหนามากเลยนะนี่นะ
เออชาชูลองชิมสิเป็นยังไง
ร่วน กินง่าย
เหนียวไหมคะ
ไม่เหนียว กินง่ายร่วน
รสชาติ
รสชาติเหมือนชาชูทั่วไปไม่ได้โดดเด่นมาก
อ่าฮะ อืม
อืม อืม ถือว่าผ่าน
ร้านนี้ผ่านนะคะ เย
เดี๋ยว่ลองสาวแซ่บบ้าง
มาแล้วนะคะของสาวแซ่บสั่งแบบแห้งนะ
อืม
ก็เดี๋ยวต้องคนก่อนอันนี้เราไม่ค่อยชอบกินนะคะเอาออก อารมณ์ทำไมมันมีความรู้สึกคล้ายๆผัดไทย
อืม
ไอ้ก้อนมิโซะเราไปไหน กว่าจะคนเสร็จเดี๋ยวเพื่อนรอนานเดี๋ยวชิมให้เลยนะคะ นี่นะคะ ชิมนะเด้อ อร่อยนะ
อืม
มันมีความมันๆแล้วก็มีความเค็มเผ็ดนิดๆเพราะว่ามิโซะอะค่อนข้างเผ็ด เผ็ดหมายความว่า อาจจะไม่เผ็ดมากสำหรับคนไทยแต่ส่วนสาวแซ่บอะคิดว่ามันเผ็ดเพราะว่าปลายลิ้นมันเผ็ดอยู่แล้ว
อืม
จานนี้ให้ผ่านนะคะ
ให้ผ่านนะไหนชิมเกี๊ยวซ่าหน่อยไหมเอาเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวสาวแซ่บเขาปรุงเกี๊ยวซ่าก่อนนะ
ร้านนี้เขาดีนะเขามี ทาเระเกี๊ยวซ่ามาให้นะคะ
อ่า
แล้วก็
อ๋อปรุงเสร็จเลย
ใช่ แล้วก็ที่กดเขาดีมากเลยนะเนี่ย ถ้าเทเราไม่กดปุ่มอ่ะมันไม่ไหล เราต้องใช้นิ้วชี้กดด้วยนะ มันจะไหล อ่ะแค่นี้พอเพราะว่าเกี๊ยวซ่าเราน้อย ใส่พริกนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวสาวแซ่บจะชิมให้ดูนะ
นี่นะคะ ต้องเอาให้ครบทุกด้าน ก็อร่อยระดับกลางๆเครื่องเทศด้านในไม่แรงมากนะคะ
อืม
แล้วก็นุ่ม
อ่าไม่ถึงกับว้าว
ไม่ถึงกับว้าวใช่ก็กินได้
อ่านะ พอกินได้นะ
ให้พวกเราไปกินก่อนนะ
อืมถือว่าผ่านนะร้านนี้แต่ก็ไม่ได้ว้าวมาก
อ่า ลืมให้อบลุงชิมเลย
เออเอาลอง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 
เดี๋ยวลองความคิดเห็นของอบลุงหน่อย เดี๋ยวลองความคิดเห็นของอบลุงหน่อยนะคะ
ผ่านไม่น่าเกลียด กินได้
โอเค พวกเราขอตัวไปกินก่อนนะอะ
มันหอมงา
หอมงาใช่ไหมแต่ว่าเครื่องเทศแบบไอ้พวกกระเทียมหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ค่อยแรงบางร้านมันจะแบบแรงมาก
เทียม บอกว่าถ้าสั่งเกี๊ยวซ่าเซตอะมันจะมาพร้อมกับข้าว
อือหือ
อืมต้องระวังนะ
โอเค
ไปกินก่อนนะบ๊ายบาย
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ